<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ deathDTman TV นะครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Metal อะไรสักอย่างนะครับผมก็จำชื่อเกมไม่ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่เคยเป็นเกมที่อยู่ในเว็บมาก่อนนะครับผม ซึ่งผมก็เล่นสมัยเด็กๆนะครับผม แต่ว่าเนื่องจากผมซื้อโทรศัพท์ใหม่มันเป็น Android ใช่ไหม ใน iPhone มันไม่มีไง หรือมันมีผมก็ไม่รู้นะ ปกติไม่เคยเล่นไง <laughs> เล่นอยู่เกมเดียว Wild Rift เนี่ยแหละเกมในโทรศัพท์กับ PUBG <laughs> เอาเป็นว่าเราจะมาลองเล่นกันนะผม ซึ่งผมก็ได้ไปฝึกเล่นมาแล้วนะ ก็ค่อนข้างจะเก่งว่าเอ้า เริ่มไหมเหรอ เฮ้ย เร็วเกินไปไหมเพื่อน ไม่เป็นไรนะ เริ่มเลยนะ เราจะไม่คุยกันมาก เอาระเบิดไปกิน กระโดดปาแล้วอ้าว <laughs> ติดคูลดาวน์ <laughs> ทำไมผมเก่งจังวะ ผมเก่งหรือเกมมันไม่เก่งวะ เกมไม่ยากพอ ปืนไฟแผดเผาแผดเผา เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เผาหมดเลย ตายหมู่ easy kill easy life คุณผู้ชม ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เผาเฮ้ย ปืนกล ปืนกล กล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 เราต้องเก็บบอสก่อนนะ เอาระเบิดไปเลย เฮ้ย บอส เฮ้ยกิ้ง ผู้พัน ใจเย็นก่อนผู้พัน ฮิวก่อน healing เฮ้ย กระหน่ำซัมเมอร์เซล โอ้ย ใส่รองเท้า ยิงแรงขึ้น <laughs> ใช่เหรอวะ ต้องปีนเหรอ ฮึบปาระเบิด เฮ้ยบอส ช่วยก่อน ช่วยเพื่อนก่อน คือผมสบายมาก มันทำอะไรผมไม่ได้อะ โอ้ย <laughs> ขึ้นเต่ามาจากไหนวะ หนีเหรอ หนี จะหนีผมไปไหน กลับมาก่อน โอ้โห มันจะตายเมื่อไหร่เนี่ย อ้าวตกแล้ว <laughs> ขอบพระคุณปืนเลเซอร์ โอ้โห เว้ย หลบ ไม่ทันว่ะ ไอ้บ้ายิงขนาดขึ้นเต่ามันคือใคร <laughs> เขาคือใคร ฉีด เฮ้ย ใส่ชุดก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห โห ดอกปืนรัวๆเลย กระจอก กระจอก กระจอก
Ah, sir! Is there anything you want?
อยากแข็งแกร่งขึ้น
Is this strong enough?
โอเค <laughs> เลเซอร์เหรอ มันรู้สึกว่าแข็งแกร่งเลย โว้ย เครื่องสว่าน นำขบวน ผจญภัย ขอมีเพื่อนเจริญเติบโตไปด้วยกัน รักคือเจ๊กเลือกฟินก็เคียงข้าง <laughs> ให้มันไม่เคยหวั่นไหวไปผจญภัย <laughs> เพลงบ้าอะไรวะเนี่ยผมขับรถไปไหนวะแหวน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 ติ้งโอ้โหสบายมาก easy kill easy life นะครับผม กระโดดเลย คือผมพร้อมชนมากผมไปไหนของผมวะเนี่ย ซิ่งเลยวิว กลับมาถึงแล้วเอ้ย ปืนบ้าแล้วเนี่ย โอเค <laughs> คือผมต้องลงข้างล่างใช่ไหม ฮึบโอเค เฮ้ย cutscene มา ข้ามเลย ไอรอนโนกานะ รถปัญญาอ่อน <laughs> นี่ไงเจอแพนกวินจักรพรรดิที่10 <laughs> เฮ้ยผมจะตายคุณผู้ชม
It's bullet time!
ผมไม่ตายหรอกผมไม่ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือผมต้องมาหลบไอ้บ้านี่เลย เฮ้ยโอ้ โหผม summon อะไรออกมาวะ ระเบิดเคลี้ยงเพื่อน drop ของไง drop ของกางเกงในอ่ะเพื่อนไม่เอานะ <laughs> เฮ้ยโอ้ย หลบหลบเกือบไม่รอด ยิงสบายว่ะ เฮ้ยอ้อมเฮ้ยมันผลักผมมันผลักผมผลักมีประโยชน์ damage 9โคตรเบาย่องย่อง ตายดิระเบิด ไม่กระสุนหมด กระสุนหมด เกือบได้ ulti แล้วผมเกือบมี ulti แล้วอะไรวะโดรน summon โดรนนั่งยิงเลย ยิงง่ายดีใช่ไหมถ้านั่งยิง <laughs> เฮ้ยหลบ สุดยอดนิ่งเลย เรียบร้อย easy ไปกันเถอะทุกคน เฮ้ย อุ้ย ปืนสีฟ้า ปืน มันดีมากเลยนะ คือมันสีฟ้ามันต้องดีดิวะ เปลี่ยนอาวุธก่อน ใช้เลยควิปเรียบร้อย damage เพิ่ม คือประเด็นคือผมเห็นตัวละครที่มีชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะ นี่ ไลล่า สกาเลต เทรเวลสเปเซียอะไรทั้งอย่างอ่านมั่ว <laughs> ทามาโรวิง อีวาเกลน ฮาเรนเท่ดีว่ะคนนี้ตะลุงอยากได้ตะลุงว่ะใครว่านี่นาเดียกรู แล้วก็ไวโอเลตนะครับผมซึ่งใครเล่น ROV ก็น่าจะรู้จักเธอคนนี้ดี หญิงสาวที่มี skin เยอะที่สุดในเกม <laughs> ทางนี้เหรอ ไปกันเลย ลุย เริ่ม ไป ปืนใหม่เปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> เฮ้ยนั่งหลบหลบ <laughs> หลบได้ด้วยการนั่ง เฮ้ย ระเบิด กระโดด กระโดดสองต่อได้ว่ะใส่กางเกงก่อนเพิ่ม damage กางเกง เอ้ย barrier เฮ้ยจริงระเบิดมาหลบ กระโดดหลบ เอามีดไล่แทงแทงแทง เฮ้ยใครวะ พลทหาร เจ็บไหมเล่า กระสุนหมดว่ะเฮ้ยหลบหลบหลบนั่งยิงยืนยิงนอนยิงแล้วก็ตีลังกายิง <laughs> ตาย จบแล้วเหรอ ต้องขี่อูฐเหรอ มาโอ้ยอูฐผมโคตรเก่งนั่งยืนนั่งยืนนั่งยืนอูฐสู้กับแมลงมุมเอ้ยแมงป่องอีกอะไรวะเนี่ย นั่นหนึ่งนะ ความสามารถของอูฐเขาเรียกว่า อูฐเทพเจ้าสายฟ้า <laughs> ใช่แน่ๆมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเก็บของ ตดอ่ะ <laughs> คิดว่าจะตด <laughs> ขอโทษที่ผมคิดอะไรแปลกๆนะเหมือนจะเจอบอสว่ะ มันมองมุมบนว่ะ เฮ้ย ฟิงว่ะ ฟิวสฟิงทำอะไรครับผมกระโดด คือผมต้องยิงไปด้วยกระโดดไปด้วยเอ้ย ลำแสงเฉย เฮ้ยนั่งยิง กระโดดเฮ้ยเหมือนจะตายคุณผู้ชมผมจะตาย ผมจะตาย เฮ้ยหลบโอ้สวยวีคเลยยิงใส่หัวคือวีคใช่ไหม เฮ้ยมาแล้วเพื่อนรักผม โยนออกมาอะไรอยู่ในกางเกงในเจ็ตแพ็กอ่ะ เฮ้ยกระโดด โอ้สวยหยุดทันหยุดทัน คือผมต้องลงใช่ไหม มา ไอ้หนุ่มเจ็ตแพ็ก ฮิวฮิวฮิวโอ้โหแย่แล้วคุณผู้ชมผมตาย เกิดไหมเกิดแบบดิจิตอลโอ้ยบินได้นี่มาผมบินได้ก็ไม่บอก <laughs> บินเลยยิง อันติ ตายจบเชื่อผมไม่มีทางรอด เกมค่อนข้างสั้นนะแน่นอนว่ามันมี part 2 <laughs> part เดียวจบ เอ้ย เก็บอะไรวะ barrier ดูดิ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ทำไมบอสมันกระจอกจังเลย <laughs> กระจอกยืนรับโง่ๆเลย ตาย เรียบร้อย เฮ้ย เจอใครวะ ไม่มีโอกาสหรอกปืนผมแรงอัปเกรดมาอย่างดีอะไรอยู่ข้างบนวะ เฮ้ยระเบิด หลบ เรียบร้อยตายแทงแทง แทงแทงแทง <laughs> เรียบร้อยหมวก ใส่หมวกเพิ่ม damage ก่อน <laughs> ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้กระโดดหลบได้กระโดดปาระเบิด ชาร์จเฮ้ยข้างล่างคือผมใช้ร่มได้ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหเก่งเกินไปแล้ว กระโดดแทง แทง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  โอ้โหกด auto เล็งอัตโนมัตินี่ว่าไม่บอกวะ <laughs> น่าจะใช้ตั้งนานแล้วกดรัวๆเลยวิ่งหนีไม่ปล่อย อร่อยมาก เฮ้ยเนื้อไก่วะ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็อ้วน กลายเป็นอะไรสักอย่างเหมือนกินเห็ดมาริโอ ไม่ <laughs> เป็นไรถึงผมจะอ้วนแต่ร่างกายผมก็ยังเหมือนเดิม <laughs> นิ่งแทงฮะแทงปาดคอเลย ไป เปลี่ยนกางเกงไหม <laughs> ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย กินฟรีอีสปอร์ต ปาระเบิดโหนเหรอโหน โหนห้อย เฮ้ยกางเกงอะไรอยู่ในกางเกงคือผมผอมไม่ใช่ไหมใช้เอ้ยอู้เกือบ ไปแล้วปาระเบิดก่อนเลย
It's bullet time!
Bullet time หมดตี้ ไปพร้อม ไปเจอบอสว่ะ ไม่ดู เมทัลเรีย โอ้ยยกล้อ <laughs> เฮ้ยยกล้อได้ไงวะ กินได้ด้วยไม่ธรรมดาอุ๊บกระโดดให้ผมขอบคุณครับยิงย่องยิงย่อง ปาระเบิด อึ๊บหลบ easy ครับเฮ้ยโอ้โหกระโดดรับระเบิดอีก โอ้โห ชาร์จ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  รับ damage ไม่พอเฮ้ยยกล้ออีก <laughs> เดี๋ยวเพิ่งยกล้อดิเฮ้ยเหมือนจะโดน กระโดดได้ไหมหลบได้โอเค โอเค เกือบได้ bullet time แล้ว เปิด ulti เลยบินยิงตายแน่นอนเชื่อผม ไม่รอดเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่รอดแล้ว โอ้โห หลบหลบได้เฮ้ยเฮ้ยมันจะชาร์จพี่แกจะได้ป้อม ถอยไปถอยไป อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถอย ชักกระสุนอยู่กระสุนหมด สองอะเกือบได้ ulti แล้วคุณผู้ชมผมเกือบได้ ulti แล้ว <laughs> ชาร์จอีกแล้วชีวิตพี่แก เฮ้ยเหมือนผมจะโดนมา อุ้ยเฉียด เฉียดนิดเดียว เรียบร้อย easy kill จบละ ผ่านแล้วใช่ไหม
Mission complete.
เอาแล้วครับก็จบแล้วสำหรับเกมลีกเอ้ย เกม Metal Slug นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามีใน Apple หรือเปล่านะ แต่ใน Android มีแน่ๆ ค่อนข้างจะเป็นเกมที่แบบมาแรงในช่วงนี้เลยนะ ใช่ไหม <laughs> นี่ก็ไม่รู้นะ คือผมเล่นให้ดูแค่ part เดียวนะ ถ้าอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดกันเอง <laughs>